สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาวอร์มทีม สี่ วี สี่ ชิงแชมป์อบตครั้งที่สามกันแล้วนะครับคือวันนี้เนี่ยผมจะมาวอร์มทีมกันนะทีมผมก็จะมีทางด้านของน้องแชมป์นะฮะคนนี้ แล้วก็มีทางด้านของไซโยโนระก็คือน้องทีนะครับคนนี้ แล้วก็ทางด้านของพี่กรณ์ครับซาโบครับมาดูซิว่าพวกผมจะรอดหรือเปล่าครับในการวอร์มทีมครั้งแรกครับผมก็คือแบบว่าผมก็จะมาวอร์มทีมเพื่อเอาท่าเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าครั้งหนึ่งกับครั้งสองเนี่ยผมไม่ได้ท่ากับเขาเลยนะครับถ้าผมได้ท่าตัวนี้มาผมจะไปทำทิปลง TikTok นะครับเอ้ยไม่ใช่ทิปดีคลิปนะครับลง TikTok นะมาดูซิว่าพวกผมจะวอร์มทีมกันรอดหรือเปล่านะวันนี้เนี่ยน้องแชมป์ไม่มานะเพราะว่าน้องแชมป์ดัน rank ใหญ่อยู่นะครับก็เลยไม่ได้ชวนนะฮะก็ไปลุยกันเลยครับผมอ้าวฝั่งนู้นมาเป็น clan เลยวะพี่ ส่วนใหญ่มีแต่คนมาซ้อมสี่สี่อ่ะ จะชิงแชมป์กันหน่อยทุกคน
เฮ้ยมามานะมาข้างบ้านแล้ว
ได้พี่
เป็นลิงอยู่อ่ะ
ลิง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 พี่มันลิง ดาวพี่ดาว เหลือสองตัวท้ายพี่อยู่บนหลังคาฝั่งนู้นเลยพี่ พี่ระเบิดมันมีระเบิดบ้านโดเรมี่ เฮ้ยฝั่งนี้ผมก็มี
คุณโอ
พี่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 มันนานเขาฝั่งนี้พี่ตัวหนึ่ง
ระเบิดระวังด้วย
พี่มันโคโน่แล้วพี่มันโคโน่แล้ว
พี่ไปอยู่
สวย ส่งหัวใจให้เขาหน่อย
เฮ้ยไม่ได้คิวเลยฮัลโหล
<laughs> ผมฟังคิว damage แปลกๆอะพี่คิวละร้อย damage อะ
ทีร้านหมดเลย
ใช่พี่ทีรัสอะโอ้เกิน
โอ้
ทีเกินไปว่ะทีรัสพี่อะ
ร้อง ไม่ได้เลยโอ้โหลงลา
โอ้ทีทำเกิน
เนี่ยโดนกลั่นแกล้งอะออกแคนแล้ว
วิพี่มันไปฝั่งนู้นแน่เลยว่ะฝั่งผมมาแล้วหนึ่ง มาแล้วพี่ มันเข้าด้านในพี่ โห โดนหลอกแล้วว่ะ
เนี่ยนี่ไงอยู่หน้าพี่ตัวหนึ่งตรงกำแพงบ้านนู้นอะ
มีคนมาชาร์จพี่ ดาวพี่ดาว สวย พี่ระวังพี่ เดี๋ยวผมไปช่วยทีก่อน เหลือตัวเดียวนี่อยู่ตรงนี้ สวย
ตายเลย
ตีนู้นวันนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลกคือ
ผมไปเทแคนยักษ์ละ
อ๋อแคนยักษ์จะไปอยู่ทำไมแคนเมอร์ตึงกว่าเอ้ยอย่ามาดูคลิปนี้นะครับผมพูดเล่นนะ เฮ้ยพี่มันดันเลยเหรอ
ดาวสอง
หุ้ยดาวสองเลยนี่ว่ะเวอร์พี่กรณ์ไม่ใช่คนเอา
เฮ้ยมันขึ้นมาบนบ้านแล้วฮัลโหล
ได้พี่ ครับเพื่อนๆมีปัญหาแบบผมไหมครับหน่วยความจำเครื่องกำลังจะเต็มไม่รู้ว่าจะลบไฟล์อะไรดีนี่ครับผมแอป iClean แอปที่ช่วยเพื่อนๆให้แบบว่ามีหน่วยความจำมากขึ้นนะครับกดเข้าไปที่ Google Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า iClean แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอป iClean นะครับหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับหลายฟังก์ชันมากนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มฟังก์ชันแรกเลยก็คือฟังก์ชันล้างขยะเนี่ยกดอนุญาตให้เขาก่อนนะฮะ ครับผมกดเปิดไปฮะอนุญาตแบบว่ากำลังจะล้างขยะนะครับ เนี่ยเราก็ล้างขยะเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห หนึ่งจุดหก จิกนะก็ถือว่าเยอะนะครับขยะแบบโคตรเยอะจริงๆนะทุกคนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนแบบว่ากลัวเครื่องติดไวรัสนะครับหรือว่ากลัวไวรัสนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ฟังก์ชันสแกนไวรัสได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผม สแกนเสร็จก็จะเห็นแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการเร่งความเร็วหน่วยความจำของเครื่องนะครับกดเข้าไปฮะ ขึ้นมาแบบนี้เราก็เร่งความเร็วตอนนี้เลยนะฮะเร่งความเร็วเป็นพิเศษเลยครับ เรากดอนุญาตไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มแรมให้กับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับผม เนี่ยครับผมสำหรับใครที่เครื่องร้อนครับกดเข้าไปฟังก์ชันลดอุณหภูมิของ ซี พี ยู ครับผมกดเข้าไปเนี่ยเห็นปะสี่สิบ องศานะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของแอป iClean นะครับมีการกิจกรรมแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับเพียงเพื่อนๆเนี่ยกดดาวน์โหลดแอป iClean นะครับกดเข้าร่วมกิจกรรม Free Fire นะครับเก็บบัตรให้ครบหกใบนะครับและรวมบัตรนะครับคุณก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลแล้วนะครับทางนี้เนี่ยของด้านของแอป iClean นะครับแจกรางวัลมากมายนะครับรวมถึงเพชร สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชรนะครับหกร้อยสี่สิบห้า เพชรนะครับแล้วก็มีคูปองของแอป iClean ด้วยครับหากเพื่อนๆเนี่ยทำตามกติกาครบทุกอย่างนะครับจะได้เพชรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแจกหนักแจกฟรีแจกทุกวันครับกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาถึงสามกันยายนนะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆนะครับรออะไรล่ะครับไปโหลดเลยครับแอป iClean ครับผมครับลิงก์โหลดแอป iClean อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับอย่าลืมพากันไปโหลดเยอะๆนะครับผม
ไอ้จี
เออมันมาแล้วครับตรงนี้ผมก็มาฮะ อุ้ยพี่พี่พี่เจ็บแล้ว อุ้ยพี่มันให้หมดพี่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 ชุบก่อนพี่ เอาไม่ใช่นี่หว่าเหลือทีนี่หว่า มาแล้วทีมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แล้วมันไม่ชุบกันเหรอวะ
มันชุบกันพี่
ข้างล่างอะนะ
เดี๋ยวสองด้านล่างพี่ด้านล่างผมได้ยินเสียงแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดักด้านล่างให้เดี๋ยวผมไปดักด้านล่างให้ เฮ้ยพี่โคโน่แล้ว สวยมาดิ เกือบอ่ะพี่เกือบหุยตัวนั้นเกือบเก็บหมดตี้อ่ะโคตรเวอร์อ่ะเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมดันไปฝั่งนี้ให้ละกันพี่
อุ้ยเชี่ย
แต่เขาไม่ฆ่าผมนะอุ้ยมีตัวฝั่งนี้พี่
โคโน่
เรื่องมานี่
ตัวผมพี่
ตรงเสาเคเหลืองชี
โคโน่เต็มเต็มเลยเมื่อกี้
คิดเป็นไวเบอร์
โหพี่ไม่ตายสักทีอ่ะตัวนี้อ่ะ
สามตัวตัว สามตัวสามตัวพี่
ซองควงสองเมตรอ่ะสามเมตรเลยระวังระวังระวังพี่
เฮ้ยพี่บอล สามตัวสามตัวสามตัว
มันอยู่ฝั่งนู้นสาม
โอ้โห
โอ้วันนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลกคือโดนแน่
เรียบร้อยเราอยู่
โดนผมแน่รอไว้รอไว้ โอ้โคโน่แม่งเอาเรื่องจัดเลยพี่มันโคโน่มันโคโน่
Double kill.
อู้มาเร็วมันเล่นเราเร็ว
ด้วยสามสี่เกมแล้ว
อุ้ยระเบิดอุ้ยเสียววืบเลยว่ะแม่ โหอยู่ฐานนั้นหมดเลยพี่ ฐานคอนเทนเนอร์ฟ้า
ใช่แล้วก็มีตัวชั้นลอยตัวหนึ่ง
ได้พี่ผมว่าต้องรอเล่นระยะประชิดว่ะ ทีมันขึ้นไปช้าทีสองตัวเลยที
First blood.
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ไม่ได้เก็บผสมซองมา
ทีมันขึ้นไม่ช้าทีตัวเดียวนะสองแล้วสองแล้วสองแล้วด้านหน้าเลย โอ้พี่มันยิงผม
ไม่บอกพี่ก็รู้
ระเบิดเลยพี่พี่ชายตีนู้นเอาเรื่องอยู่นะ
ไม่ได้เก็บผสม
พีทีมันลงมาแล้วพีทีมันลงมาแล้ว
ไม่ได้เก็บผสมซองมาพี่
สวยฮะสวยฮะ มันไปชาร์จทีแล้วพี่ สองตัวเลย ระเบิดระเบิดจากทีเมอร์ยังไง สามทางอุ้ยมีตัวมาชาร์จ อุ้ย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  โอ้เต็มเลยอ่ะ
จะดาวพี่กรณ์จะดาวเจ็บมากเจ็บทุกตัวเลย
โอ้ จะดาวพี่จะดาวพี่เรานี่พี่จะดาว
เฮ้ย damage กูขยับแล้ว พี่จะทุกตัวเลย
นี่มันชิดบ้านแล้ว
มันชิดบ้านกลางเหรอ อุ้ยสไนสไนสไนเปอร์
ดาว
สวยสวย ดาวจริงว่ะ เฮ้ยมีตัวเข้าบ้านนะ
ปุ้มดาว ดาวสอง
ดาวสองนี่มีตัวด้านในมีตัวด้านใน ตัวเสื้อฮิวลีกโคโน่แล้ว
First blood. Double kill.
มาดิ
สวย
เยสเอาว่ะ มาเฉย
บอกแล้วระเบิดผมมัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็ เอ็ม วีพีอ่ะ
ขนาดมาไม่ครบทีมมันเนี่ย โอ
พี่พี่ก้รณ์ไม่เอา
ก็แค่ตาเดียวแหละก็แค่ตาเดียวแหละที
ก็เกียร์ตาเดียวละทีเอ้ย
ไม่เอา
<laughs> สงสารดีว่ะเลิกแกล้งดีกว่า
ดูดิพี่กรณ์ได้ไปสองพันเองไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ทีไหวเปล่าทีไหวเปล่า
ไม่เจอพีเอสอ่ะเจอพีเอส
อุ้ยยืนรอยิงอันนั้นด้วยอะไรนะ เอ็ม ห้าร้อยด้วย ซ้อมแค่สเต็ปนะฮะแผนไม่มีไม่ต้องแล้วแผน เดี๋ยวผมดูบนให้อุ้ยสวยพี่ระเบิดโคตรช่ำอ่ะพี่กรณ์มือระเบิดขวาด
ดาวสองดาวสอง
First blood.
โคตรตึงเฮ้ยมาฝั่งนี้พี่
Double kill.
ฐานฐานมันฐานมันตัวนึง
โดนหัวพี่โดนหัวพี่ สวยพี่สวย ส่งหัวใจให้เขาหน่อยละกัน ที เอส ดี บาจิเน่ ไปแล้วจ้าอุ้ยดาวหนึ่ง เปิดสวยจัดใครเปิดวะหน้า
First blood.
อุ้ย มันก็เปิดสวยเหมือนกันว่ะพี่มันให้เม็ดเดียวเลยว่ะที่นู้นอ่ะเฮ้ยหลัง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 ผมพี่ โหพี่กับผมอะผมเจอยูซี่ยิงพี่ตัวเดียวพี่ โห
เป็นเพศ
ผมเจอพี่วัดว่ะพี่อยู่ตัวเดียวเลยพี่ กำลังพันยาอยู่พี่เจ็บหนักๆอ่ะ โอ้ยทีมันอยู่หลังเลยนะไกลจัดเลยอ่ะถึงเหรอไม่ถึงหรอก
มันเป็นลิงอ่ะ
ใช่ใช่พี่
มันเป็นลิงเก็บของอุ้มอยู่
โห
Double kill.
ผมต้องบอกเลยนะว่าคนนี้ตึงพี่ สวยทีสวยพี่จับกล้องอยู่ทีช็อตโชว์ทีมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บสุดท้ายได้ยิงหรือเปล่าและตรงนี้โดนลูดหลังมาและยังไงพี่กรณ์เข้าไปเล่นก่อนและจับกล้องที่ทีและทีจะได้โชว์หรือเปล่าและปาดไปตรงนี้แล้วยังไม่โดนและเป็นทางด้านของพี่กรณ์นะเก็บหัวไปเอ้าหรือทีไปซ้ำศพดราม่าแน่เลยกู เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราชวนแชมป์มาเล่นดีกว่าพี่ว่าตอนเช้าๆอ่ะเพราะว่าแชมป์ยังไม่ได้วอร์มกับเราเลยเว้ย
ลุงเขาติดสาว
โอ้ลุงเขาว่าซานหาว่าเนาะ
บอกแล้วพี่กรณ์
น่าจะขวา ขวา
อยากเกิดก็เผลอมา สวยครับสวยครับสวยครับ ฝั่งผมไปแล้วพี่
โอ้ยฝั่งพี่สองตัว
ฝั่งผมโคโน่แล้วพี่ ชิบหายแล้ว ฝั่งผมเสียโคโน่นะพี่
อยู่ทางซ้ายทางซ้ายน่ะเก็บของอยู่น่ะ ยิง
เดี๋ยวผมพันยาแป๊บนึงทุกคน
มีตัวนะมีตัวนะ
ระวังนะระวังนะ มันมีตัวครบไกลนะพี่เริ่มเอาจริงแล้วตีนู้นอ่ะ
มีตัวพี่แนท
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่
Double kill.
โหโคตรเจ็บอะพี่โอ้สโคปค้างอะไรวะเนี่ย
ทีปล่อยหลังเข้าดูดิไม่ดูแลพี่เลย
ใช่พี่ทีไม่เอาอะไรเลยอะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยตรงทีตรงทีตรงที
โอ้ยเชี่ยไฮไลท์ ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้
ได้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 เดี๋ยวผมชุบก่อน
อุ้มมันวิ่งมาหาอุ้มแล้วอุ้ม
ล้างล้างล้าง
สวยครับสวยครับผมเอาอยู่พี่ผมเอาอยู่
โอ้พี่กรณ์ไม่เอาอะไรเลย
โอ้ว่าอะไรเลย
<laughs>
เนี่ย
เดี๋ยวผมปาระเบิดเซนให้นะ
First blood.
ผมปาระเบิดเข้ากลางแล้วพี่
มันดาวสองแล้วนี่
พี่มันอยู่ฝั่งผมพี่
Double kill.
บนล่าง
นี่เนี่ยพี่อยู่ตรงรถเลยพี่
วิ่งไปแล้ว
ได้พี่
ข้างในที ออกพี่เน็ตมา
เฮ้ยพี่ฝั่งไหนยิงผมอ่ะสไนอ่ะ มีตัวนะพี่ มาดิ
Triple
สวยพี่ เกมนี้ผมไม่เอาอะไรเลยอ่ะจะรอดป่าวะพวกนี้
เฮ้ยทำไมเกมมันชอบบักวะ
ใช่หรอพี่
บักอยู่อะ
ใช่พี่ทำไมทีได้ เอ็ม วี พี วะผมว่าไม่ใช่ว่ะเกมบั๊กว่ะ
เกมชอบบักว่ะ
จริงพี่พี่พูดถูก <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าคำพูดคำหยาบอะไรเกินไปก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะว่าผมพูดอะไรผิดไปนะก็สามารถบอกกันได้นะครับผมจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาช่องต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย